ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บังตุ้ยได้บันทึกเอาไว้ ตอนนี้ยังไม่มีโรงเรียนวิทยาปัญญาที่นะครับ บันทึกเอาไว้นานพอสมควรแล้วนะครับบันทึกโดยกล้องวิดีโอ ตอนสมัยนั้นนะครับโทรทัศน์มือถือไม่สามารถที่จะบันทึก วิดีโอไม่สามารถที่จะถ่ายรูปได้ที่ ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ ไม่มี สื่อ ต่างๆเหมือนในอยู่ที่ ถ้าว่าอีถ่ายรูปก็ต้องถ่ายกับกล้อง ถ้าว่าอีถ่ายวิดีโอก็ต้องถ่ายกับกล้องวิดีโอเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นบังตุ้ยมีกล้องวิดีโอ และก็รับถ่ายทำวิดีโออยู่พอดีว่า ตอนนั้นนะครับซึ่งก็ได้มาลองกล้อง บริเวณตรงนี้นะครับและซึ่งก็เก็บไว้นะจนถึงปัจจุบันนี้ และก็ลืมไปแล้วนะครับว่าได้มีวิดีโอนี้อยู่ และก็ได้ไปค้นพบ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ได้บันทึกเอาไว้ กาลองเอามาเปิดเล่ตกลงว่าสภาพตรงนี้หรือว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ของโรงเรียนวิทยาปัญญา แต่ก่อนที่ไม่ ยังไม่มีโรงเรียนที่นะครับพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นทุ่งนา นายโยมมันก็เป็นทุ่งนาอยู่มั่งแหละแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนาล้วนๆไปเลย ตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ว่าเสียงบรรยายนี้บังตุ้ยมาบรรยายเอาทีหลัง แต่ว่าวิดีโอนั้นบังตุ้ยบันทึกไว้นานแล้วนะครับ นี่คือสภาพ พื้นที่ของโรงเรียนวิทยาปัญญาสมัยไม่มีโรงเรียนที่นะครับ
ครับนี่เป็นพื้นที่ปัจจุบัน ที่บังตุ้ยได้มาถ่ายเบอร์หลายปีก่อนนะครับ หลายปีก่อนบังตุ้ยก็ได้มาถ่ายบริเวณตรงนี้แหละแต่บริเวณตรงนี้แต่ก่อนไม่มีโรงเรียนวิทยาปัญญาที่นะครับ ซึ่งนี้ตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะเวลานี้พื้นที่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น สถานที่ที่ตั้งของโรงเรียนวิทยาปัญญานะครับ นี่บรรยากาศเหมือนกันเปียบเลยนะครับกับเตบังตุ้ยมาใต้วิดีโอหรือเบอร์ไล่ปีเตผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้บังตุ้ยก็มาโยนะจุด ตรงเตไล่ปีเตผ่านมาเทมาถ่ายวิดีโอแต่ตอนนั้นไม่มีโรงเรียนวิทยาปัญญาที่ตอนนี้ถ้าภาพตรงนี้พื้นที่บริเวณตรงนี้มีโรงเรียนแล้วนะครับมันก็คือพื้นที่ของโรงเรียนวิทยาปัญญา นะครับ นี่คือพื้นที่สภาพเดียวกันพื้นที่เดียวกันกับเตบังตุ้ยมาถ่าย เมื่อหลายปีก่อนนะครับ